ประชาธิปัตย์ร้าวหนักเทพไทลั่นยืนกรานมัลลิกาต้องออกเท่านั้นต่อสายคุยกันชัดๆกับเทพไทเจ้ายังไง ฮือฮาวัดไผ่ล้อมทำหน้ากากลงยันกันโควิดขาย สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Bright Insight คลุกวงในข่าวกับผมกันตินันท์โชติประสิทธิ์นะครับรายการข่าวที่เราจะนำประเด็นดังๆเรื่องราวร้อนๆที่เกิดขึ้นในรอบวันมาพูดคุยกันนะครับผมติดตามได้พบกับผมกันตินันท์โชติประสิทธิ์นะครับผมเราจะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 19 นาฬิกาทาง YouTube Channel Bright TV นะครับผมสถานการณ์เรื่องของ
นั้นก็ต้องยูย่อมรู้
ปัญหาความขัดแย้งภายในพรรคประชาธิปัตย์นะครับที่มีความเกี่ยวข้องกับ
ว่าคนทำงาน จะต้องมุ่งมั่น
วิกฤตการณ์ของไวรัสโควิด -19 เนี่ย
ในการทำหน้าที่ทำความรับผิดชอบหน้าที่ของดิฉันมีเพียงแค่การให้คำปรึกษาท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวง
ซึ่งถ้าใครติดตามข่าวกันมาเมื่อประมาณ 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่าล่าสุดเนี่ยคุณ
ไปทำอะไรที่เป็นความเสียหาย
มัลลิกาบุญมีตระกูลมหาสุขเนี่ยก็ได้ออกมาแจ้งความดำเนินคดีกับคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะครับประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับผม
หนูยังไม่รู้ จากตรงนี้ จึง ที่เกี่ยวข้องกับการส่งออกหน้ากากอนามัย
ว่ามีการโยงใยไปถึงคุณมัลลิกาเนี่ยเกี่ยวกับการกักตุนหน้ากากอนามัยนะครับผม
หรือกิจการใดๆของผู้ประกอบการ ด้านหน้ากากอนามัย ไม่ว่าจะเป็นบริษัท
ล่าสุดนะครับ
ผู้ประกอบการห้างร้านคนค้า
ตอนนี้เนี่ย คุณเทพไทเสนพงศ์สสพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็ได้ทำหนังสือเนี่ยออกมานะครับยื่นถึงคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยและกรรมการบริหารพรรคดำเนินการตั้งคณะกรรมการสอบสวนสมาชิกพรรคที่ถูกข้อกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการกักตุนหน้ากากอนามัยและขอให้สมาชิกพรรคผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองลาออกซึ่งก็คือคุณมัลลิกาบุญมีตระกูลมหาสุขนะครับ
คนขาย
ล่าสุดนะครับคุณเทพไทได้พูดถึงเหตุผลต่างๆนะครับว่าสรุปการดำเนินการตามแนวทางของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยที่เคยทำมาเนี่ยมีการทำแบบนี้กันมาตลอดพร้อมยืนยันนะครับว่าเจ้าตัวกับคุณมัลลิกาเนี่ยไม่ได้มีความขัดแย้งกันเป็นการส่วนตัว หรือทำไปเพื่อหวังผลทางการเมืองใดๆทั้งสิ้นนะครับ อีกทั้งเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องการเมืองภายในพรรคเลยไม่ใช่ความขัดแย้งที่ต้องการเปลี่ยนขั้วอำนาจทางการเมืองภายในพรรคเพราะตนเนี่ยก็เลือกคุณจุรินทร์เป็นหัวหน้าพรรคแต่เป็นเรื่องของหน้ากากอนามัยขาดแคลนประชาชนเดือดร้อนหาซื้อหน้ากากอนามัยไม่ได้ซึ่งเจ้าตัวกำลังบอกนะครับว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับหน้ากากอนามัยล้วนๆเลย แต่ว่าคุณมัลลิกาเนี่ยก็ถูกกล่าวหานะครับโดยมีการกล่าวหาว่ามีนักการเมืองหญิงเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีมีส่วนเกี่ยวข้องจึงต้องการพิสูจน์ความจริง
นั้นก็ต้องยูย่อมรู้
ทำความจริงให้ปรากฏมีสมาชิกของพรรคประชาธิปัตย์เข้าไปเกี่ยวข้องจริงไหม
ว่าคนทำงาน จะต้องมุ่งมั่น
และไม่ได้เป็นการเลื้อยขาเก้าอี้รัฐมนตรีคนใดนะครับ
ในการทำหน้าที่ทำความรับผิดชอบหน้าที่ของดิฉันมีเพียงแค่การให้คำปรึกษาท่านรัฐมนตรีว่าการ
เพราะข้อกล่าวหาเกี่ยวข้องกับตำแหน่งที่ปรึกษารัฐมนตรีเท่านั้นนะฮะ และบรรยากาศในขณะนี้ก็ยังไม่มีวี่แววการปรับคณะรัฐมนตรีเลยสำหรับเจ้าตัวเนี่ยก็ได้ประกาศมาโดยตลอดนะครับว่าจะไม่เป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลชุดนี้อย่างเด็ดขาด อีกทั้งไม่ได้รับงานจากคุณอัจฉริยะด้วยเพราะไม่เคยมีความรู้จักกันและเจ้าตัวเนี่ยก็ได้เรียกร้องให้คุณอัจฉริยะเนี่ยเปิดเผยชื่อจริงของคนที่เกี่ยวข้องกับการกักตุนหน้ากากอนามัยซึ่งพูดมาขนาดนี้นะครับก็ยังโดนคุณอัจฉริยะดูถูกเหยียดหยามไม่ให้ราคานะครับซึ่งรายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะไปสอบถามพูดคุยกับสสพรรคประชาธิปัตย์คุณเทพไทเสนพงศ์ครับผมสวัสดีครับคุณเทพไทครับ
สวัสดีครับคุณกันตินันสวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ
ครับผมถามตรงๆก่อนเลยนะครับว่าที่ออกมาแจกที่ออกมาพูดถึงสาเหตุที่ต้องตรวจสอบคุณมัลลิกาเนี่ยทำไมต้องให้มีการตรวจสอบเต็มที่ขนาดนี้ครับ
ก็ ประชาธิปัตย์เราก็ มีหลักการที่ชัดเจนอยู่แล้วว่า เรายึดถืออุดมการณ์ซื่อสัตย์สุจริต เมื่อสมาชิกพรรคของเราถูกข้อกล่าวหา จากสังคมหรือจากฝ่ายใดก็ตาม
ครับ
เราก็พร้อมที่จะให้มีการตรวจสอบ
ครับ
ต้องการให้ทุกอย่างมันโปร่งใส
ครับ
เพื่อให้สังคมได้ไว้วางใจได้มั่นใจได้ว่าอุดมการณ์พรรคประชาธิปัตย์ก็ยังชัดเจน เพราะฉะนั้นก็เปิดกว้างสำหรับการตรวจสอบครับ
ครับ ครับผม และการที่มีการเรียกร้องให้คุณมัลลิกาลาออกเนี่ยคือเป็นการลาออกก่อนใช่ไหมครับแต่ว่า ถ้าว่า ผลสอบออกมาแล้วไม่พบความผิดปกติเนี่ยคุณมัลลิกาก็สามารถกลับไปดำรงตำแหน่งเหมือนเดิมได้ใช่ไหมครับ
คือในหลักการของประชาธิปัตย์
ครับ
ทุกตำแหน่งที่ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่ผ่านมาเมื่อถูกกล่าวหาว่าพัวพันกับการทุจริตหรือประพฤติไม่ชอบหรืออะไรก็ตามเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่คนที่ถูกกล่าวหาทุกคนก็ลาออกก่อน
ครับ
แล้วก็ให้มีการตรวจสอบอย่างตรงไปตรงมาเมื่อผลตรวจสอบออกมาเป็นอย่างไรก็เป็นเรื่องที่อนาคตอีกทีหนึ่ง
ครับผม
กรณีของ ที่ผ่านมาของรัฐมนตรีวิทูลนามบุตร
ครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ตอนนั้นท่านลาออกในกรณีเรื่องปลากระป๋องที่พัทลุง
ครับผม
ท่านลาออกเสร็จแล้วก็มีการสอบสวน
ครับ
สอบสวนเสร็จก็จบไปก็ไม่ได้ท่านไม่ได้ผิดนะท่านไม่ผิดแต่ว่าท่านก็ไม่ได้กลับมาท่านก็ไม่กลับมา
ครับผม
กรณีของคุณวิทยาแก้วประไดคุณวิทยาก็ถูกข้าราชการ หมกเม็ดเรื่องโครงการเรื่องงบประมาณ
ครับ
แล้วก็คุณวิทยาเห็นว่าสังคมไม่สบายใจในฐานะท่านเป็นรัฐมนตรีรับผิดชอบท่านก็
ครับ
ไปพบท่านนายกอภิสิทธิ์ตอนนั้น
ครับ
ภายใน2 วันท่านก็ไปพบท่านก็ลาออก
อ่า
ผลการตรวจสอบมาก็ไม่มีความผิดท่านก็ไม่ได้กลับมาท่านก็ไม่กลับ
ครับ ครับ
นะครับคุณอภิรักษ์ปปชชี้มูลว่าท่านออกเลยทั้งที่ท่านมาจากการเลือกตั้งของประชาชนล้านกว่าคน
ครับ ครับ
แล้วก็ทำงานได้แค่6 เดือนท่านก็ออกท่านก็แสดงสปิริต
ครับ
กรณีของคุณมัลลิกาถ้าสมมติว่าคุณมัลลิกาจะลาออกแล้วก็มีการตั้งกรรมการสอบ
ครับ
แล้วถ้าหากว่าสอบแล้วไม่มีความผิดและคุณจุรินทร์ก็อยากจะได้คุณมัลลิกาไปทำงานต่อ
ครับ
ก็สามารถที่จะแต่งตั้งได้เพราะการแต่งตั้งที่ปรึกษารัฐมนตรีเนี่ยสามารถดำเนินการได้ใน มติในขั้นของการประชุมของคณะรัฐมนตรีเป็นมติครม.ทำได้ง่ายไม่ยากเลย
ครับ ครับผม
แต่ว่ากรณีของรัฐมนตรีที่ผ่านมาของ 2-3 ท่านโน้นเนี่ย
ครับ
คือพอเป็นรัฐมนตรีก็ต้องได้รับการโปรดเกล้า
ครับ
โปรดเกล้าเสร็จแล้วต้องถวายสัตย์ปฏิญาณถึงจะรับตำแหน่งได้
ครับผม
แต่ว่าของคุณมัลลิกาผมก็ตั้งข้อสังเกตว่าถ้า คิดว่าคุณมัลลิกาคิดว่าอยากจะทำงานต่อ
ครับ ครับ
แล้วก็ไม่สบายใจ
อ่า
ในเรื่องนี้แต่ว่าเมื่อตัวเองลาออก
ครับ ครับ
ก็เมื่อตรวจสอบแล้วไม่ผิดก็สามารถจะบอกกับเจ้ากระทรวงได้ว่าอยากจะเข้าทำงานต่อผมว่าเขาทำได้ครับ
ครับผมนี่แสดงว่าส่วนหนึ่งเนี่ย คุณเทพไทเนี่ย อาจจะได้เห็นหลักฐานของคุณอัจฉริยะแล้วเชื่อในบางส่วนของหลักฐานด้วยหรือเปล่าครับ
ไม่เคยครับผมคือผมกับคุณยะไม่ได้รู้จักกันเลย
ครับ
ไม่รู้จักกันเลยไม่ได้คุยกันเลยและไม่รู้ว่าหลักฐานเป็นยังไงด้วยหรือมีหรือไม่มีก็ไม่รู้ด้วยซ้ำไปนะครับเพียงแต่ว่าเมื่อถูกกล่าวหา
อ๋อ ครับ
ในฐานะสมาชิกคนหนึ่ง ก็ต้องรักษามาตรฐาน
ครับ
ของพรรคประชาธิปัตย์ได้ไว้คือก็ยื่นหนังสือให้ ท่านหัวหน้าพรรคกรรมการบริหารพรรคได้ตรวจสอบตั้งกรรมการตรวจสอบ นะครับเมื่อตรวจสอบแล้วเพื่อความสง่างามเพื่อมาตรฐานของประชาธิปัตย์ที่ปฏิบัติกันมาเนี่ยเราไม่ยึดติดกับตำแหน่ง
ครับ ครับ อ่า
เราก็ลาออกผมก็เสนอว่าตั้งก็ลาออกก่อนดีไหมอะไรเงี้ยนะครับ
ครับผม แล้วทำไมถึง ไม่ปกป้องคุณมัลลิกาครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการปกป้องกันมาตลอดนะครับ
คืออันนี้เราก็ปกป้องอยู่แล้วครับคือให้คุณมัลลิกาได้พิสูจน์ตัวเอง
อ๋อ ครับ
นะครับเมื่อพิสูจน์ตัวเองว่าไม่มีความผิด คุณมัลลิกาก็มีความสง่างามที่จะมานั่งตำแหน่งเดิมและก็ทำงานต่อ
ครับคือจริงๆเคสเนี้ยมันก็
แล้วก็คุณมัลลิกาก็ได้ตอบกับสังคมได้ว่าตัวเองสุจริตนะตรวจสอบแล้วสุจริตมันไม่ผิดอันนี้เราปรารถนาดีกับสมาชิกพรรคปรารถนาดีต่อพรรคด้วยซ้ำไปครับ
คือจริงๆเคสเนี้ยครับมันเป็นเคสที่คนนอกพรรคเนี่ยหรือคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องทางการเมืองด้วยซ้ำเนี่ยกล่าวหานะฮะแต่ว่าก็เลยแปลกใจอยู่เหมือนกันเอ๊ะทำไมพรรคประชาธิปัตย์ถึงไม่ปกป้องเพราะว่าเคสเนี้ยมันเป็นเคสที่คนนอกกล่าวหาไงมันไม่ใช่คนในกล่าวหาครับท่าน
ก็ส่วนใหญ่ครับที่ผ่านมาประชาธิปัตย์ทั้ง 3-4 กรณี 5 กรณีของรัฐมนตรีก็ส่วนใหญ่สังคมภายนอกกล่าวหาทั้งสิ้นนะครับ
ครับ
ถ้าสังคมภายในถ้าคนในพรรคกล่าวหากันก็ไม่ต้องออกไปข้างนอกกันจัดการภายในพรรคได้ครับ แต่ว่านี่เป็นสังคมภายนอก
อ๋อ ครับ
ตั้งข้อกล่าวหาตั้งข้อสังเกต
ครับ
พรรคจำเป็นต้องหาคำตอบให้กับสังคม เมื่อให้คำตอบกับสังคมพรรคก็ต้องมีการตรวจสอบ นะครับจากตรงไปตรงมาให้สังคมเห็นว่าประชาธิปัตย์เนี่ยมีมาตรฐาน
ครับ ครับ
ในการทำงานต่างกับพรรคการเมืองอื่นตรงนี้แหละครับ
ครับ อ๋อจะถือเป็น วัฒนธรรมหนึ่งของทางพรรคด้วยอันนี้ใช่ไหมครับนี่มันมีมัน
ใช่ครับ ใช่เป็นมาตรฐานครับ
ครับทีนี้มันมีประเด็นเกิดขึ้นอย่างหนึ่งก็คือว่ามันมีข่าวว่า คุณเทพไทเนี่ยรับงานเลขาเก้าอี้ ตำแหน่งด้วยตำแหน่งทางการเมืองด้วยอันนี้จริงไหมครับอันนี้
คือผมก็ยังไม่ทราบว่าผมไปรับข่าวรับงานว่าเลื่อยขาใครนะครับ
ครับ
สมมุติว่าจะเลื่อยขาคุณอันนาโทษคุณ มัลลิกา
ครับ
ก็ต้องเรียนว่าผมเนี่ยไม่มีสิทธิ์ไปเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีเลยเพราะผมขาดคุณสมบัติ
ครับ ครับ
เป็นสสห้ามไปเป็นดำรงตำแหน่งทางการเมืองนี่ผมไม่มีสิทธิ์จะไปเป็นผมก็ไม่รู้จะเลื่อยไปทำไม
ครับ
สองถ้าจะเลื่อยรัฐมนตรีก็ไม่รู้จะเลื่อยทำไมเพราะเรื่องนี้มันพุ่งประเด็นไปที่ปรึกษา
ครับ
นะครับถ้าจะไปเลื่อยรัฐมนตรีเลื่อยรัฐมนตรีคุณจุรินทร์ไปเลื่อยได้ไงท่านเป็นหัวหน้าพรรค
ครับ
ท่านมีสิทธิ์ที่จะเป็นรัฐมนตรีอยู่แล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็สามผมเนี่ยประกาศชัดเลยว่าผมถึงถ้าใครจะเอาตำแหน่งไม่ว่าตำแหน่งอะไรหรือรัฐมนตรีอะไรก็ตามอยู่ในรัฐบาลชุดนี้ผมไม่เอาเพราะผมไม่ร่วมรัฐบาลผมไม่ร่วมเป็นรัฐมนตรีกับรัฐบาลชุดนี้
ครับ ครับผม
ผมก็ประกาศชัดเพราะฉะนั้น ผมปฏิเสธได้เลยว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่เป็นความจริงและผมไม่ปรารถนานะครับที่จะมีตำแหน่งทางการเมือง
ครับผม
และก็ไม่ได้รับงานใครมาทำงานนี้โดยเด็ดขาดครับ
ครับแล้วที่มันมีข่าวมาอย่างนี้มันมาได้ยังไงอะครับข่าวนี้เพราะว่าจริงๆแล้วดูจากสถานการณ์
ก็อาจ จะมีการปล่อยข่าวคือคนสังคมมาคิดไง
ครับ
ว่าใครทำอะไรไปก็เหมือนเขย่าขาเก้าอี้เขาหรือเปล่าตั้งข้อสังเกต
ครับ
คิดไปอ่ะมโนไป
อ๋อ
ว่าทำเพื่อเรื่องนี้หรือเปล่าทำเพื่อตัวเองหรือเปล่า
ครับ
หรือมีอะไร มีวาระซ่อนเร้นอะไรหรือเปล่า
ครับ
ก็ต้องเรียนนะครับว่าผมกับคุณมัลลิกาไม่มีอะไรเป็นการส่วนตัวรักใคร่กันดีอยู่พรรคเดียวกันนะครับต่อกับคุณจุรินทร์ก็ต้องเรียนว่าผมเนี่ยเป็นคนเลือกคุณจุรินทร์
ครับ ครับ อ๋อ ครับ
นะให้เป็นหัวหน้าพรรค
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่มีเหตุผลใดนะนอกจากเหตุผลเรื่องหลักการของพรรคเรื่องมาตรการเรื่องมาตรฐานของพรรคหรืออุดมการณ์ของพรรคเท่านั้น
ครับ ครับ
ส่วนตัวไม่มีอะไรทั้งสิ้นครับ
ครับผม ทีเนี้ยในกรณีเกี่ยวกับการเรื่องของหน้ากากเนี่ยทางพรรคเองเนี่ยก็มีการตั้งกรรมการตรวจสอบ เกี่ยวกับเรื่องของการกักตุนหน้ากากด้วยไหมครับ
มีครับเราตั้งกรรมการอยู่แล้วครับก็คือกรรมการ5คนตั้งเรียบร้อยแล้วคุณองอาจเป็นประธาน
อืม อ๋อ
นะครับมีกรรมการ4คน คุณอิสระสมชัยดร.สามารถราชพลสิทธิ์นะครับคุณวิรัตร่มเย็นและคุณอภิชาติศักดิเศษอันนี้เราตรวจสอบกันภายในพรรคอยู่แล้วแต่ว่าสัง
ครับ
องค์กรข้างนอกเขาก็ตรวจสอบกันอยู่นะอย่างเช่นคณะกรรมาธิการปปช.และก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ตรวจสอบอยู่เพราะฉะนั้นต่างคนต่างก็ตรวจสอบกันไปนะครับผลออกมาอย่างไรก็เดี๋ยวก็รู้กันครับ
ครับ ครับผม แล้วมันมีประเด็นอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า กรณีที่คุณอลงกรณ์พลบุตรเนี่ยฮะ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยเขาออกมาบอกอะครับว่าได้มีการตรวจสอบข้อกล่าวหาเกี่ยวกับคุณมัลลิกาแล้วเนี่ยพบว่าคุณมัลลิกาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยอันนี้ความจริงเป็นยังไงกันแน่ครับ
คือคุณอลงกรณ์อาจจะพูดในฐานะส่วนตัว
ครับ
ไปตรวจสอบในส่วนตัวในฐานะส่วนตัวก็ได้นะครับอันนี้ไม่ทราบนะแต่ว่าถ้ามาพูดไปผมก็ตกใจเหมือนกันตอนนั้นก็เลยมาถามที่พรรคเขามีกรรมการแล้วยังเนี่ยเห็นคุณอลงกรณ์บอกผลการสอบแล้วก็ไม่มี
อ๋อครับ ครับ ครับ
ก็สอบไปสอบมาถามไปถามมาก็เอาเป็นความเห็นของคุณอลงกรณ์เพราะ
อ๋อ
การจะสอบผลออกมาใดๆที่เป็นทางการของพรรคเนี่ย
ครับ
ต้องมาจากผลการสอบของคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงที่พรรคแต่งตั้งครับ
ครับ อ๋อครับผมแล้ว จริงๆคุณมัลลิกาเขาก็เหมือนจะตอบโต้คุณเทพไทยอยู่ครับว่าเนี่ยอย่างกรณีการกักตุนหน้ากากอนามัยเนี่ยเคสนี้ยังไม่มีใครฟ้องเลยเป็นคดีจะให้ลาออกได้ยังไงแต่ว่าทีของคุณเทพไทยปรากฏเป็นจำเลยในคดีทุจริตการเลือกตั้งที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับนายกอบจครับซึ่งคุณเทพไทและน้องชายก็เป็นจำเลยในคดีนี้อยู่คุณเทพไทยังไม่ได้แสดงสปิริตใดๆเลยครับอันนี้คุณเทพไทจะพูดยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ
ก็ไม่ ก็กรณีของคุณมัลลิกาที่บอกว่าไม่แจ้งข้อกล่าวหา
ครับ
คือแต่ว่ามันสังคมมันวิพากษ์วิจารณ์
อ๋อครับ
สังคมมันรู้อยู่แล้วตั้งข้อสังเกตรู้อยู่แล้วว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับคุณมัลลิกา
ครับ ครับ
กรณีของรัฐมนตรีคุณวิทยาหรือคุณ วิทูลเนี่ยก็ไม่มีใครแจ้งความเลยนะฮะเป็นกระแสข่าวผ่านโซเชียลผ่านสังคมนี่แหละแล้วก็สอบ
ครับ ครับผม ครับ ครับ
นะครับส่วนที่ให้เขารับผิดชอบผมคิดว่าเป็นความรับผิดชอบทางการเมืองไอ้ของผมเนี่ยคดีความเนี่ยมันเป็นคดีอาญาผมเนี่ยกู้คดีอาญาตั้ง
อ๋อ อ๋อ
20-30 คดีแล้ว
โอ้โห
นะครับมันไม่ใช่ความผิดต่อหน้าที่หรือทุจริตต่อหน้าที่
ครับ ครับ
คือถ้าเป็นคดีที่ทุจริตต่อหน้าที่อย่างเช่นผมเป็นสส แล้วผมไปตบทรัพย์ใครไปเรียกร้องผลประโยชน์จากใครเอาตำแหน่งสสไปหากินอันนี้แหละผมต้องรับผิดชอบเพราะมันเป็นความผิด
ครับผม ครับ
ต่อหน้าที่นะครับ ทุจริตต่อหน้าที่แต่คดีสมมุติว่าไอ้คดีที่มันเป็นคดีอาญานะครับ
ครับ ครับ
ไปผิดกฎหมายเรื่องเลือกตั้งนะครับหรือว่าไป
ครับ
ถูกข้อร้องฟ้องหมิ่นประมาทนี่เป็นคดีอาญาไปด่าใครหมิ่นประมาท
ครับ
อันนี้เนี่ยเป็นคดีความที่สู้กัน3ศาลอยู่แล้ว
ครับผม
และวันนี้ศาลมันยังไม่ยังชั้นต้นก็ยังไม่ได้เข้าพิจารณาเลยครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่จำเป็นต้องแสดงความรับผิดชอบอะไรเลยเพราะมันเป็นคดีอาญาทั่วไป
ครับ ครับ
ถ้าไม่งั้นก็สสทั้งสภาที่โดนคดีอาญาแล้วก็โดนกันหมดนะครับต้องออกกันหมดนะครับ แต่ว่าประชาธิปัตย์เนี่ยเรามีมาตรฐานเรื่องคดีที่ทุจริตต่อหน้าที่
อ๋อ ครับ
นะครับต่อตำแหน่งทางการเมือง
ครับ
เอาตำแหน่งทางการเมืองไป เกี่ยวข้องกับ ข้อกล่าวหาในการทุจริตอันนี้ต้องรับผิดชอบ
ครับ ครับผมครับอันนี้ผมขอคำถามอีกคำถามหนึ่งเป็นคำถามสุดท้ายครับคือ
ครับ ครับ
มองจากปัญหาเรื่องของคุณมัลลิกาเนี่ยกับทางพรรคแล้วก็มองย้อนกลับไปเรื่องราวต่างๆในพรรคในช่วงประมาณเดือน2เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันเหมือนกับว่าปัญหาเนี้ย มันกำลังสะท้อนความขัดแย้งภายในพรรคด้วยหรือเปล่าหรือว่ามองเหตุการณ์ตรงนี้เกี่ยวกับพรรคแต่ทางพรรคประชาธิปัตย์ยังไงครับ
คือพรรคประชาธิปัตย์ก็ยังไม่เห็นความขัดแย้งอะไรแต่ว่าเพียงแต่ว่าเรามีวัฒนธรรมองค์กรก็คือว่าอะไรผิดเราก็ว่าไปตามผิด
ครับ
นะครับอะไรถูกก็ว่าไปตามถูกพรรคมีเงื่อนไขการเข้าร่วมรัฐบาล3ข้อ
ครับ
1ใน3นั่นก็คือการทุจริตคอร์รัปชันเพราะฉะนั้นเงื่อนไขนี้เนี่ยบังคับใช้กับทุกพรรคไม่เว้นแต่พรรคประชาธิปัตย์
ครับผม
เพราะฉะนั้นเมื่อสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ถูกข้อกล่าวหาเรื่องเกี่ยวข้องกับการทุจริตเรื่องหน้ากากอย่างเงี้ยเราก็ต้องสอบ
ครับ
เพราะถ้าไม่มีเราก็ไม่ต้องสอบเพราะ ไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นมันไม่ได้เรื่องความขัดแย้ง มันเกิดขึ้นเพราะมันมีเรื่อง จากสังคมภายนอกตั้งข้อสงสัยกับสมาชิกพรรคพรรคเลยจำเป็นต้องเคลียร์ปัญหานี้ของสมาชิกพรรคให้สังคมได้
ครับ
ได้ยอมรับได้รับทราบแค่นั้นเองครับไม่ได้เกี่ยวเรื่องความขัดแย้งเลยครับ
ครับนี่ใจคุณเทพไทยยังอยากให้พรรคถอนตัวร่วมรัฐบาลอยู่ไหมครับ
ก็ ตอนนี้มันไม่มีการประชุมนะครับมติส่วนใหญ่เขายังให้ร่วมมาครับผมก็เคารพมติส่วนใหญ่ครับ
อ๋อ อ๋อคือตามมติยังร่วมอยู่
แต่ถ้าหากว่าจะ สมมติว่าจะไม่ร่วมก็ต้องมาโหวตกันใหม่ถ้าเสียงส่วนใหญ่ว่าไม่ร่วมก็โอเคก็ผมก็ว่าไม่ร่วมแต่ตอนนี้เนี่ยมติยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงยังร่วมต่อไปครับ
อ๋อครับผม ครับผมโอเควันนี้ชัดเจนครับผมขอบพระคุณมากครับ
ครับด้วยความยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสสพรรคประชาธิปัตย์นะครับคุณเทพไทเสนพงศ์นะครับก็พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับคุณมัลลิกาเนี่ยก็คุณเทพไทสรุปง่ายๆนะครับผมยืนยันมาตลอดว่า เรื่องนี้ เป็นการดำเนินนโยบายตามวัฒนธรรมและแนวทางของพรรคประชาธิปัตย์ที่มีมาโดยตลอดนะครับผมซึ่งรายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะต้องตามเรื่องนี้กันต่อนะครับติดตามประเด็นนี้ได้จากทีมข่าว Bright Insight นะครับเราจะเกาะเรื่องนี้ตลอดนะครับผม ไปดูอีกเรื่องนึงนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด -19 ที่ตอนนี้นะครับหลายทุกภาคส่วนระดมสรรพกำลังเต็มที่นะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ต่างๆรวมไปถึงผู้คนทุกคนที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนเลยนะครับแต่ว่ามันมีเรื่องฮือฮาเกิดขึ้นนะครับผมซึ่งเรื่องนี้ คุณผู้ชมที่กำลังฟังเนี่ยอาจจะต้องพิจารณาหน่อยนะครับว่ามันเป็น ต้องใช้วิจารณญาณในแต่ละบุคคลพอสมควรนะครับเพราะว่า มันมีวัดแห่งหนึ่งนะครับวัดที่โด่งดังพอสมควรนะ ก็คือวัดไผ่ล้อมครับนะฮะถ้าพูดถึงวัดไผ่ล้อมเนี่ยเราก็จะนึกถึงหลวงพี่น้ำฝนนะครับพระครูประหลัดสิทธิวัฒน์ นะครับผมซึ่งล่าสุดตอนนี้นะครับหลวงพี่น้ำฝนเนี่ยก็ได้เริ่มดำเนินการจัดสร้างหน้ากากอนามัยนะครับลงยันณปัดตลอด โดยตัวยันเนี่ยจะมีเป็นยันมงกุฎพระพุทธเจ้า5พระองค์นะครับแปะไว้ที่หน้ากากอนามัย เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับลูกศิษย์นะครับโดยหน้ากากอนามัยที่ออกมาเนี่ย ก็ถูกต้องตามหลักของกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะครับผมโดยที่ทางวัดเนี่ยได้ดำเนินการทำหน้ากากอนามัยเนี่ยให้กับชาวบ้านในชุมชนเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยต้องการให้ชาวบ้านและชุมชนเนี่ยมีรายได้ด้วยนะครับผม โดยพระครูประหลัดสิทธิวัฒน์หรือหลวงพี่น้ำฝนเนี่ยก็ย้ำนะครับว่าคุณภาพของหน้ากากหน้าปัดตลอดเนี่ยสามารถป้องกันได้ในระดับหนึ่งและสามารถเป็นที่พึ่งทางใจแก่ชาวบ้านได้ นะครับช่วงนี้ทางวัดไผ่ล้อมเนี่ยยังไม่มีจำหน่ายนะครับเพราะยังอยู่ในช่วงของการผลิตนะครับผมและจะต้องนำหน้ากากณปัดตลอดเนี่ยเข้าไปทำพิธีเจริญพระพุทธมนต์ด้วยแน่นอนครับเมื่อทางวัดโดยธรรมชาติ ของการทำวัตถุมงคลหรือทำของอะไรเนี่ยเมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ย พระท่านก็จะนำเข้าพิธีเจริญพระพุทธมนต์โดยเป็นการหรือถ้าเรียกกันภาษาง่ายๆก็คือเป็นการปลุกเสกครับโดยจะดำเนินการปลุกเสกกันเนี่ยนะเจริญพระพุทธมนต์เนี่ยโดยคณะสงฆ์ภายในวัดเนี่ยครับในวันที่ 28 มีนาคมนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในวันที่ 28 เนี่ยที่มีการปลุกเสกเนี่ยเขาไม่อนุญาตให้ประชาชนเข้าไปร่วมพิธีนะครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ยทางวัดเนี่ยจะจำหน่ายเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับผม นะครับล่าสุดเนี่ยแน่นอนประเด็นแบบนี้เราจะต้องต่อสายไปหาหลวงพี่น้ำฝนแน่นอนนะครับแต่ว่าทีมข่าวเนี่ยได้พยายามติดต่อแล้วนะครับแต่หลวงพี่เนี่ยไม่ยอมรับสายนะครับผม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เรื่องของ พระหน้ากากอนามัยเนี่ยก็เป็นหนึ่งในความเชื่อแล้วก็เป็น กำลังใจหนึ่งได้เหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้ ประเทศไทยเนี่ยคนไทยเองก็ต้องการที่จะ ใช้หน้ากากอนามัยอยู่นะครับผมเพราะว่าด้วยสถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด -19 ที่มันค่อนข้างรุนแรงและล่าสุดนะครับก็มีการสั่งปิด พรมแดนระหว่างประเทศเพื่อนบ้านไปแล้วด้วยนะครับโดยกระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็ดำเนินการส่งเรื่องไปที่ผู้ว่าราชการจังหวัดที่มีจังหวัดติดอยู่ตามชายแดนนะครับว่าให้ พยายามคัดกรองควบคุมคนที่จะเข้าออกประเทศแต่ถ้าสถานการณ์มันรุนแรงมากเนี่ยก็สามารถปิดได้เลยนะครับตอนนี้ กระทรวงมหาดไทยเนี่ยได้ให้อำนาจกับผู้ว่าราชการจังหวัดที่มีจังหวัดติดชายแดนเนี่ยแล้วนะครับว่าสามารถ ปิดชายแดนได้เลยดังนั้นสถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด -19 เนี่ยมันค่อนข้างรุนแรงนะครับซึ่งประชาชนเองเนี่ยก็ไม่รู้จะ พึ่งที่ไหนแล้วนะครับการที่ไปอยู่ในวัดการที่จะไปอยู่ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สงฆ์เนี่ยพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ประชาชนจะสร้างขวัญและกำลังใจให้กับตัวเองออกไปต่อสู้กับ เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นรอบวันแล้วก็ต่อสู้กับการระบาดของไวรัสโควิด -19 ก็ได้อันนี้ก็มองเป็นความเชื่อหนึ่งนะครับแต่ว่าความเชื่อใครความเชื่อมันนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ ศรัทธาของบุคคลนะครับเพราะว่าดูแล้วเนี่ยลักษณะการจัดสร้างเนี่ยก็ เป็นลักษณะการจัดสร้างที่ไม่ได้หวังผลการค้าอะไรขนาดนั้นแต่ว่าสร้างเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจและให้คนที่ได้เนี่ยนำไปใช้ด้วยนะครับผม จริงๆแล้วก่อนหน้านี้นะครับเมื่อประมาณกลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยที่วัดเขาพระทองจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยมันก็ มีชาวบ้านนะครับไปเช่าบูชาหัวนโมและแหวนหัวนโมนะครับซึ่งมันมีความเชื่ออยู่ว่า แหวนหัวนโมเนี่ยมันสามารถปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายปัดเป่าคุณไสยมนต์ดำป้องกันโรคร้ายไวรัสโควิด -19 เหมือนเช่นในอดีตที่หัวนโมก็ถูกนำมาใช้ปัดเป่าโรคห่าโรคอหิวาตกโรคคุ้มครองให้ประชาชนชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชให้รอดปลอดภัยนะครับทำให้ที่ผ่านมาเนี่ยที่วัดเขาพระทองเนี่ยก็มีประชาชนเดินทางไปเช่าบูชาแหวนหัวนโมกันเยอะนะครับผมอันเนี้ยซึ่งอันเนี้ยเราก็เห็นกันอยู่ว่า ตอนนี้การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 เนี่ยมันก็รุนแรงจนประชาชนเองก็ต้องหาที่พึ่งแล้วครับตอนนี้นะฮะเราก็เข้าใจนะครับเพราะว่าสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 มันหนักจริงๆนะครับผม และทั้งหมดนี้นะครับก็คือ Bright Insight คลุกวงในข่าวกับผมกันตินันท์โชติประสิทธิ์นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนได้นะครับผมถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารบ้านเมืองต่างๆเรื่องราวที่เกิดขึ้นรอบวันรวมไปถึงประเด็นร้อนๆเรื่องราวต่างๆนะครับผมสามารถติดตามได้ทาง Bright Insight ได้นะครับผมรวมถึง YouTube Channel Bright TV นะครับผมวันนี้ขอบพระคุณทุกคนที่ติดตามทุกท่านนะครับพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ